ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย นาฬิกาข้อมือยังคงเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมกันอยู่เรื่อยมาครับ นอกจากประโยชน์เพื่อบอกเวลา นาฬิกาข้อมือเรือนสวยๆเนี่ยยังเป็นเครื่องประดับชิ้นสำคัญ ที่คอยบ่งบอกฐานะและก็รสนิยมของผู้สวมใส่ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ โดยที่ผ่านมามีแบรนด์นาฬิกาจำนวนมากที่สามารถผลิตนาฬิกาให้ฮิตติดลมบนได้ อย่างเช่น Rolex CASIO Omega หรือว่าอื่นๆอีกมากมายหลายแบรนด์ และกลายเป็นรุ่นยอดนิยมที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น และเป็นที่ต้องการของตลาดเรื่อยมาครับ โดยหนึ่งในรุ่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือ Cartier Crash นาฬิกาหน้าตาประหลาด แต่กลับมีเสน่ห์อย่างไม่น่าเชื่อ และทุกคนเคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่า นาฬิกาเรือนสวยดีไซน์พิเศษที่สะดุดตาตั้งแต่แวบแรกนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากไหน แล้วทำไมมันถึงดูเหมือนกับว่าถูกหลอมละลายจนผิดทรง หรือว่ามันจะถูกเผามาแล้วจริงๆ วันนี้เราจะไปไขความเชื่อกันครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ เชื่อหรือไม่ เรื่องเล่าแสนประหลาดของต้นกำเนิดและที่มาของ Cartier Crash ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด มีด้วยกัน สอง เรื่องนะครับ ที่ยังคงเป็นปริศนา และก็ยากที่จะฟันธงและหาคำตอบที่ชัดเจนได้ แต่ไม่ว่าเรื่องไหนก็มีจุดเชื่อมโยงเหมือนกันนั่นก็คืออุบัติเหตุ โดยเรื่องแรกเนี่ยว่ากันว่า หญิงชราท่านหนึ่งได้นำนาฬิกาคาเทียของเธอนั้นไปซ่อม เนื่องจากนาฬิกาของเธอเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง จากอุบัติเหตุครั้งใหญ่ของเธอ ส่วนอีกเรื่องก็คือผู้จัดการของแบรนด์คาเทียนี่เองแหละครับ ที่ขับรถเพลินจนเสียหลักพุ่งชน และเป็นเหตุให้เกิดเพลิงลุกไหม้ และความร้อนก็หลอมละลายจนนาฬิกานั้นบิดเบี้ยวไป ซึ่งนาฬิกาที่ถูกหลอมละลายจนกลายเป็นต้นแบบของแรงบันดาลใจของเจ้า Cartier Crash เนี่ยคือรุ่นอะไร คำตอบก็คือ Cartier Baignoire นาฬิกาทรงกลมที่มาจากรูปทรงของอ่างอาบน้ำนั่นเองแหละครับและอีกหนึ่งเรื่องเล่าก็คือมันเกิดจากการที่ชองชาคาเทียเนี่ยได้เห็นนาฬิกาเรือนดังกล่าวแล้วก็ปิ๊งไอเดียในการทำนาฬิกาที่รูปทรงเนี่ยแปลกประหลาดขึ้นแหละครับ โดยมันเนี่ยมีความบิดเบี้ยวที่เปลี่ยนไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งความงดงาม รูปทรงอ่างน้ำแบบเดิมเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนฟอร์มไปเรื่อยๆ จนออกมาเป็นนาฬิกาคาเทียรุ่น Crash ซึ่งนาฬิการุ่นนี้เนี่ยเปิดวางจำหน่ายครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดณร้านคาเทียสาขาลอนดอน กลไกของนาฬิกานั้นเนี่ยถูกออกแบบโดยเยเกอร์เลคลูส แบรนด์นาฬิการะดับตำนานจากสวิตเซอร์แลนด์ แล้วต้องบอกว่านาฬิกาในยุคสมัยนั้นเนี่ยการทำนาฬิกาเพื่อรูปทรงแปลกประหลาดเช่นนี้เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ และความร่วมมือกันระหว่างสองแบรนด์นี้ก็ทำให้มันเกิดขึ้นได้สำเร็จนั่นเอง และอย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับประเด็นงานศิลปะ เนื่องจากมีอีกหนึ่งความเชื่อที่ว่ากันว่า รูปทรงอันผิดปกติของนาฬิการุ่น Crash นั้นเนี่ยมีแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากผลงานศิลปะของ Salvador Dalí ศิลปินชื่อดังที่รังสรรค์ผลงาน The Persistence of Memory และ Meeting Watch ผลงานระดับขึ้นหิ้งสองชิ้นที่แสดงให้เห็นรูปทรงอันบิดเบี้ยวในจินตนาการ ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ไอเทมชิ้น iconic นี้มีมูลค่าในทุกด้านเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เพราะมันเนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องบอกเวลา แต่มันเนี่ยคืองานศิลปะที่ครั้งหนึ่งมนุษย์เนี่ยมองว่ามันเกินขีดความสามารถของเผ่าพันธุ์เราไปครับ และความยอดเยี่ยมของนาฬิการูปทรงบิดเบี้ยวไม่ได้มีแค่รุ่น Crash นะครับ เพราะชื่อของ Salvador Dalí ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญจนเกิด Salvador Soft Watch ขึ้นด้วยความยอดเยี่ยมของงานศิลปะที่ถูกถ่ายทอดออกมาอย่างเต็มที่ โดยนาฬิการุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นพิเศษของแบรนด์ Exico Watch ซึ่งทางแบรนด์เองเนี่ยก็ระบุว่าอย่างชัดเจนนะครับว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Salvador Dalí และทำเพื่อศิลปินคนนี้โดยการใช้ชื่อของเขาโดยตรงเลยแหละครับแต่ถึงแม้ว่านาฬิการุ่นนี้จะไม่ได้มาจากแบรนด์ระดับพระกาฬ และก็ไม่ได้มีราคาสูงมากนักนะครับ แต่ด้วย character ความโดดเด่น และแรงบันดาลใจเบื้องหลังจากศิลปินที่โด่งดัง ก็ทำให้มันเนี่ยกลายเป็นนาฬิการูปทรงแปลกประหลาดที่น่าจดจำเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะครับ และความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ Cartier Crash พิเศษมากๆก็คือ เรื่องจำนวนครับ เพราะด้วยความหายากในการผลิต ประกอบกับความคลาสสิกของตัวเรือนนาฬิกาแบบดั้งเดิมที่ยังคงเป็นอมตะ Cartier เนี่ยจึงผลิตรุ่น Crash ออกมาในจำนวนที่น้อยมากๆล่ะครับ แม้จะมีการผลิตซ้ำในหลายโอกาส เช่นรุ่นพิเศษสำหรับไปปารีสเอง ก็มีเพียง สองร้อย เรือนทั่วโลกเท่านั้นครับ และจากวันนั้นจนถึงวันนี้จำนวนดังกล่าวก็ลดน้อยถอยลงไปตามกาลเวลา ดังนั้นนาฬิการุ่นนี้จึงกลายเป็นสมบัติล้ำค่าที่นักสะสมทั่วโลกต่างมองหา โดย Crash Version Original จากลอนดอนนั้นมีมูลค่ามากถึง หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวครับ และนี่คือเรื่องราวของนาฬิการูปทรงแปลกที่เชื่อว่ามันถูกแลกมาด้วยความตาย และถึงแม้ว่าจะไม่สามารถหาข้อสรุปได้ว่าเรื่องเล่าทั้งหมดนั้นเนี่ยเป็นจริงหรือไม่ แต่มันก็ช่วยส่งเสริมให้นาฬิกาเรือนนี้มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณเลยทีเดียวครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เชื่อหรือไม่ หรือมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ อยากจะให้เรานั้นเล่าให้ฟัง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ เชื่อหรือไม่